ดูคลิปเปลี่ยนภาษาของ Windows แต่ทำไมเครื่องของผมเองมันเปลี่ยนไม่ได้นะครับ Windows ที่ลูกค้าใช้ก็จะเป็นตัว Home Single Language นะครับ มันจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะ ยกเว้นเราต้องลง Windows ใหม่นะครับ แต่คลิปนี้ผมจะมาสอนเปลี่ยนภาษาโดยที่เราไม่ต้องติดตั้ง Windows ใหม่นะ กดเซฟคลิป กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ผมไปดูกันเลยครับ ปกติ Windows ที่เราเปลี่ยนภาษาเองได้ก็จะเป็น Windows ตัว Pro นะครับ ส่วนของใครใช้เป็น Windows Home Single Language แบบนี้มันจะไม่สามารถเปลี่ยนภาษาได้นะ ให้เราเข้ามาโหลดตรงนี้ครับ เข้ามาใน Google นะครับผม พิมพ์ตรงนี้ครับ WinDIS พิมพ์ตามนี้กดเข้ามาตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ พอมาอยู่หน้านี้ให้เรากดตรงนี้ครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเลื่อนมาด้านล่างให้เจอคำนี้นะครับ คลิกเข้าไปครับ จากนั้นเราเลื่อนมาด้านล่างนะครับ ให้เจอคำนี้นะ WinDLS ตัวนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปครับ จากนั้นกดดาวน์โหลดนะครับ ตรงนี้นะ เขาก็จะทำการดาวน์โหลดตัวโปรแกรมนะครับ ส่วนของใครที่มันไม่ดาวน์โหลดหรือมันขึ้นฟ้องว่าไฟล์ไม่ปลอดภัยนะ ตรงนี้ Windows เขาอาจจะไม่รู้จักนะครับ เราก็กดบันทึกได้เลยนะ ตรงนี้ไฟล์ตัวนี้ปลอดภัยนะครับ เราได้ไฟล์ตัวนี้แล้วนะ พอเราได้ไฟล์นี้มาให้เราทำการแตกไฟล์นะครับ พอเราแตกไฟล์มาแล้วเราจะได้ไฟล์ตรงนี้เห็นไหมครับ Display ตรงนี้นะ ให้คลิกขวาครับ แล้วก็ Run Admin นะครับ มันจะรันหน้าต่างนี้ขึ้นมานะ นะครับ เป็นหน้า DOS นะครับ เป็นหน้า DOS แบบนี้ขึ้นมานะครับ มันจะมีเห็นว่าหนึ่งเห็นสองไหมครับหนึ่งเป็นภาษาอังกฤษสองเป็นภาษาไทยนะ คอม พี ซี เครื่องนี้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม ผมอยากจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทย ผมพิมพ์สองไปครับ พิมพ์สองไปนะ Enter ครับ จากนั้นนะครับ จากนั้นเขาจะให้เรารีสตาร์ทเครื่องโดยการกดหนึ่งเห็นไหมครับเขาบอกให้กดหนึ่งเพื่อรีสตาร์ทเครื่องเรากดหนึ่งนะครับ เครื่องก็จะทำการรีสตาร์ทนะ เดี๋ยวมาดูกันว่าเครื่องจะกลายเป็นภาษาไทยหรือเปล่านะครับ จากนั้นเราก็มาเช็คดูนะครับคำสั่งต่างๆนะครับของ Windows นะครับ ก็จะกลายเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วเห็นไหมครับ อันนี้ก็คือวิธีเปลี่ยนภาษาแบบง่ายๆนะครับ ไม่ถึง ห้า นาทีนะ ไม่ต้องติดตั้ง Windows ใหม่ด้วยนะครับสำหรับใครที่เปลี่ยนภาษาไม่ได้ดูคลิปนี้ไว้นะครับ